ไฟท้ายรถจักรยานยนต์ไม่ติด ให้ทำการถอดฝาครอบไฟท้ายออก โดยใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดฝาครอบไฟท้ายออก โดยการหมุนออก ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา ไขสกรูออกทั้งสองตัว เสร็จแล้วเอาฝาครอบไฟท้ายออก เอาหลอดไฟออกโดยหมุนทวนเข็มนาฬิกาเล็กน้อยแล้วดึงออกได้เลย จากนั้นใส่หลอดใหม่ โดยที่หลอดจะเป็นสลักยึด ใส่เข้าไปให้ตรงกับร่องบากของขั้วหลอด แล้วหมุนตามเข็มนาฬิกาเล็กน้อยเพื่อล็อกไว้ จากนั้นใช้น้ำผสมน้ำยาล้างจานหรือน้ำสบู่ ล้างทำความสะอาดฝาครอบไฟท้ายเช็ด แล้วปล่อยให้แห้ง เมื่อแห้งแล้วใส่ฝาครอบหลอดไฟเข้ากับไฟท้าย ไขสกรูยึดไว้ให้แน่นทั้งสองตัว เมื่อแน่นแล้วก็สามารถนำรถจักรยานยนต์ไปใช้งานได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา ไฟท้ายรถจักรยานยนต์ไม่ติด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ